คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะครับผมใครที่รับไม่ได้หรือไม่ชอบก็เชิญปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครไม่สนเรื่องนั้นก็สามารถดูต่อได้นะครับผม กดไลค์คลิปนี้ด้วยไอ้สัตว์ โอเคสวัสดีผู้คนหน้าตาดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมคนหน้าตาไม่ดีเองนะครับผมอ่ะซึ่งในวันนี้เราก็อยู่เกม Roblox นะครับผม <coughs> โอเคเอาใหม่ ซึ่งในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมในแบบที่ RobloxStand Awakening นะครับผมก็เป็นเกมโจโจ้ที่เราอัดไปแล้วคลิปนึงก็คือเมื่อวานนะครับเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานดิอืมวันก่อนใช่วันก่อนอ่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยเออเดี๋ยวขอพูดก่อนดีกว่าอ่าเอาจริงในคลิปนี้เนี่ยมันควรจะลงเออเมื่อวานนะครับผมแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมเผลอไปลบเอ่อไม่ใช่เออเออเออนั่นแหละเผลอลบมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผมเผลอไปลบเออไอไฟล์ที่ไอไฟล์คลิปที่ผมจะเอามาลงอ่ะมันไอพวกทุยไอสัตว์ ผมเผลอไปลบไอ้ไฟล์ที่ผมจะเอามาลงเมื่อวานนะครับผมก็เลยแบบก็เลยไม่มีคลิปจะลงนะก็เลยเอ่อมาทำคลิปนี้เอ่อแทนก็แบบว่าอืม ก็ได้ลงวันนี้แทน <laughs> โอเคนั่นแหละนะครับผม อ่าซึ่ง Stand ที่เราจะมารีวิววันนี้ก็เห็นปกคลิปก็น่าจะรู้นะครับผม EVA ศูนย์หนึ่งไอ้ที่ตามตามไปอีปะ อ่ะมาดีแล้วนี่ครับผมเป็น EVA ศูนย์หนึ่งซึ่งไอตัวนี้เนี่ยก็ได้ทำมาจากตัว The World นะครับผมนี่เป็นตัวที่มาจากเรื่อง Evangelion ครับผมนี่ เท่ไหม เท่บอกเลย เท่แหละ โอเคมาซึ่งวิธีทำตัวนี้นะครับผมผมจะมาบอกวิธีทำกันก่อนก็คือให้เราเนี่ยไปหา The World มาอ่ะทีนี้พอเราหา The World เสร็จปุ๊บก็เราให้เอ่อเอ่อก็ให้เรานะครับผมใช้กับเอ่อ The World Diary แล้วก็จะได้เป็น The World over Heaven มาพอเราได้ The World over Heaven แล้วเราก็เอามาใส่กับไอ้ไอ้เจ้าเออจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูเออมีรูปมีปะวะเออไม่มีอ๋อเดี๋ยวขึ้นรูปแล้วกันอ่ะ ก็โอเคก็อันนี้แหละนะครับผมก็ให้เราใช้กับอันนี้นะครับแล้วก็จะได้เป็นตัว Evangelion มานะครับผมถือว่าวิธีทำก็ถือว่าง่ายนะอืม ไอของที่มันทำอ่ะมันก็ไม่ค่อยยากโอกาสเกิดก็ไม่ยากมากนะครับผมคือเจอแทบจะเป็นของเกลือเลยเพราะมันกิจกรรมคูณสี่นะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมสำหรับวิธีทำของไอ้เจ้าตัว Evangelion ตัวนี้นะครับผมเอ้ย EVA ศูนย์หนึ่ง Evangelion เชี่ยอะไรไม่ใช่ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจากอ่า เอ่อตัว E เอ่อตัวเอ่อต่อยปกติอ่ะ ปึ๊บอ่าต่อย damage สิบนะครับผม cooldown เท่าไหร่เนี่ย cooldown เอ่อศูนย์จุดสามศูนย์วิหรือเปล่าศูนย์จุดสามสิบวิเออนั่นแหละนะครับผมสักอย่างนึง อ่าต่อยแบบนี้ครับต่อย damage สิบนะครับผม โอเคช่างหัว cooldown แล้วกันเดี๋ยวส่วน damage พอเออโอเคครับผมต่อไปเป็นท่าตัว E นะครับผมกดท่าตัว E ปึ๊บ อุ้ยเสียงโคตรดังเลยเป็นการต่อยรัวนะครับผม damage เข้าไปที่ หกจุดสองห้า นะครับผมนี่เป็นการต่อยรัวๆนะ cooldown ก็ประมาณสามวินะครับผมถือว่าเร็วมากเลยนะนี่ โอ้มันมีสองท่าต่อยนะครับผมเป็นเตะกับใช้หมัดต่อยนะเฮ้ยตรงเท้ามีอะไรไม่รู้ด้วยเฮ้ย คืออะไรอ่ะอันนี้ใครรู้บอกด้วยนะครับผม เออช่างมาเถอะโอเคครับผมต่อไปตัว R เอ้ยตัว R ตัว R ปึ๊บ damage สี่สิบเอ่อสี่สิบห้านะครับผมเอ้ยเมื่อกี้อะไร Discord เด้งเมื่อกี้ R อันนี้ damage สี่สิบห้านะครับผมก็ทำให้ศัตรูล้มด้วยนะครับผมมันจะเป็นการ stun เนาะปึ๊บ cooldown อยู่ที่เจ็ดจุดเท่าไหร่วะเจ็ดจุดสองห้าไม่ก็เจ็ดจุดสามศูนย์นะครับผมมาโอเคต่อไปเป็นท่าตัว T นะครับผม
死の忘却を迎え入れろ。
ปึ๊บเป็นท่าต่อยหนักก็ damage เอ้ย damage อยู่ที่เก้าสิบนะครับผม cooldown สามสิบวินะครับผมสำหรับท่าตัว T เนาะก็ถือว่าเป็น damage ที่โคตรแรงเลยนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าท่านี้เนาะโอเคต่อไปเป็นเดี๋ยวเราจะรีวิวข้ามท่า H ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มันโดนขัดนะโอเคมาท่า Y อ๋อเป็นการฮิวคนอื่นนะครับผมอ๋อเป็นท่าที่ดีมากเลยนะโอเคต่อไปท่า B B อ๋อฮิวตัวเองครับผมอ๋อ B บวก Y อ๋อถ้าใครเล่นคอมก็ B บวก Y นะผมเป็นการฮิวตัวเองนะครับผมโอเคมาท่า H แล้วได้แล้วมาลองต่อยกันเลย
死の忘却を迎え入れろ。
เป็นการทุบพื้นนะครับผมแล้วก็จะศัตรูก็จะเด้งขึ้นฟ้าอย่างนี้เลยนะครับผมน่าจะ stun ด้วยมั้งครับผมคิดน่าจะ stun นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับท่า H เออต่อไปเป็นท่า V ดีกว่าปึ๊บอ่ะปามีดนะครับผมเป็นการปามีดเดี๋ยวเราลองระยะไกลปึ๊บเป็นมีดสีขาวนะครับผม damage อยู่ที่ห้าสิบนะครับผมก็ถือว่าแรงอยู่นะทุกคนเอาใหม่ปึ๊บอ่า cooldown เอ่อสามวินะครับผมมาน่าจะสามวินะผมว่า <coughs> โอเคต่อไปครับผมเป็นตัวบล็อกตัว X อ่าถ้าบล็อกก็เป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคต่อไปครับผมตัว C อ่าเป็นการพุ่งปกติตัว Z อืมครับผมกระโดดเหมือน Stand ทั่วไปคำพูดอ่ะตัว N คำพูดก็เป็นของ Dio นะครับผมก็ทำไมมีแต่เวรี่เลยเนี่ยเอาใหม่ดิอ่าคิสเมอร์นะครับผมนี่ที่อ่าอีกแล้วอีกแล้วเอามันมีแค่สองคำพูดเหรอตัวเนี้ยอืมอ๋ออ๋อมีคำพูดอื่นด้วยนะครับผมแต่ไม่ได้พูดเฉยโอเคต่อไปเป็นท่าตัว G ดีกว่าเป็นท่าโพสปึ๊บไม่มีเพลงนะครับผมแต่ตัวนี้มีเพลงเออดีแหละจะไม่ติดลิขสิทธิ์อ๋อเท่นะครับผมนี่โอ้โหเท่เท่เลย Stand ยกขาเราก็ยกขาโอ้โหมายืนท่านี้นี่ปวดหลังตายห่าเลยเนี่ยไม่ล้มได้ไงวะโคตรเทพเลยอ่ะเอาจริงก็ยืนได้นะได้ไม่นานโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Stand ตัวนี้เอ้ยเกือบลืมรีวิวท่า F ท่า F เป็นการหยุดเวลาผม
The world
โอ้
over heaven。
เสียงโคตรดังเลย <laughs> โอเคครับผมไอตัวนี้ก็จะหยุดเวลาประมาณสิบวินะครับผมเท่ากับ The World Over Heaven ทั่วไปเลยนะครับผมก็มันเป็นตัว skin อะมันไม่ค่อยต่างอะไรมากนะครับผมแตกต่างน่าจะเป็นเรื่อง damage เอ้ย damage อืมไม่น่าต่างมั้งผมว่าหรือต่างวะน่าจะต่างแหละนะครับผมสำหรับการหยุดเวลาเออ The World Over Heaven cooldown หยุดเวลาน่าจะอยู่ที่หกสิบวิมั้งไม่ก็หนึ่งนาทีอ่ะหนึ่งนาทีเนี้ยน่าจะหนึ่งนาทีนะครับผมส่วนไอตัวนี้ก็สี่สิบวินะครับผมมาไม่ก็ห้าสิบสักสักสักอย่างแหละนะครับผมผมจำไม่ค่อยได้แล้วอ่าค้างอีกแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของ combo นะผม combo ผมคงไม่ต้องบอกอะไรยากก็แค่หยุดเวลาใช่ครับผมหยุดเวลาแค่นั้นแหละพอหยุดเวลาเสร็จปุ๊บคุณจะปามีดคุณจะกดตัว T ใส่ว่าตัว T มันก็แรงนะได้เก้าสิบเลยนะปุ๊บพอคุณกดตัว T เสร็จคุณก็พุ่งเข้าไปหาแล้วก็ตัว R ซ้ำก็ได้นะผมมันก็แรงเหมือนกันก็ตายเหมือนกันหรือจะคุณหยุดเวลาก็ต่อยแบบแบบนี้ก็ได้นะผมนี่ เข้าไปต่อยด้านด้านก็ได้นะมันก็ตายเหมือนกันนะผมตัวนี้มันค่อนข้างจะ damage เกิดก็ใช้ได้นะไม่ได้แย่มากนะผมตัวนี้ อืม มันเดี๋ยวเรามาโชว์เลยดีกว่าว่าเราจะสมมติเรา พี วี พี นะผมเราจะ combo ยังไงนะอันนี้คือผมชอบใช้พวกท่า R กับ T มากกว่ามันดูรุนแรงกว่านะครับผมเอาจริงใช้ตัว E ก็ได้นะถ้าใครขี้เกียจกดเยอะ แต่ผมไม่ขี้เกียจไงผมขยันนี่กดโชว์หนึ่งทีซาวโดโอ้ยค้าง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 ปามีดก่อนเลย กดตัว R แล้วก็กดตัว T ยัดหน้าโบะแล้วก็ E นี่เลยตายครับผมบอกเลยตายแน่ ไม่รอด โอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Stand ตัวนี้นะสำหรับเอ่อ combo แล้วก็อื่นๆนะครับผมที่เรามารีวิวกันในวันนี้ก็สนุกกันหรือเปล่าเออ สนุกเลยมั้ง <laughs> โอเคถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับไอ้เจ้า EVA-01 นะครับผม ไปละทุกคน บาย